ในวันที่คุณป่วย คุณเจ็บ หรือว่าคุณตาย แล้วเคลมประกันไม่ได้ เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับประกัน วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีครับออฟธีรยุทธครับ
สวัสดีค่ะน้องสุกัญญาค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบางเรื่องที่ลูกค้าไม่รู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์หรือว่าบางอย่างที่ลูกค้าอาจจะคาดไม่ถึงว่าเอ๊ะฉันมีแบบเนี้ยฉันทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องประกันถูกต้องไหมพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของว่า เอ๊ะทำไมบางคนเคลมไม่ได้อะทำไมฉันเคลมเรื่องนี้ไม่ได้ ทั้งที่ฉันมีประกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
ใช่วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันในเรื่องนี้
มีกี่หัวข้อเอ่ยวันนี้
วันนี้เราจะมีทั้งหมด 4 หัวข้อหลักๆที่เราจะ
หลักๆหัวข้อแรกอะไรครับพี่น้อง
หลักๆที่เราจะคุยกัน หัวข้อแรกคือจะเป็นเรื่องของ เอาง่ายๆก่อนละกันเนาะ
อ่า
ประกันอุบัติเหตุ
อืม
เออใช่ประกันอุบัติเหตุ
ยังไงครับ
คือว่าถ้าพูดถึงประกันอุบัติเหตุอะเราก็ต้องนึกถึงก่อนว่าเวลาเราเกิดเหตุเราถึงจะเคลมได้ใช่ไหมพี่เคยเจอเคสหนึ่ง
อ่าฮะ
ลูกค้าบอกว่าลูกค้ามีประกันอุบัติเหตุแต่ทำไมเวลาพี่ท้องเสียพี่เคลมไม่ได้อะ
อ่าฮะ พี่หน่องชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วครับ PA ประกันอุบัติเหตุกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุแน่นอนว่าถ้ามีเลือดตกยางออกมีสิ่งที่มากระทบเราอย่างสมมติว่าเราตกบันไดแน่นอน PA ประกันอุบัติเหตุเคลมได้อยู่แล้วครับ แต่วันนี้ลูกค้า ไปกินอาหารชนิดหนึ่งอาจจะเป็นส้มตำแล้วท้องเสีย
อืม
แล้ววันนี้ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเออพี่ก็มีประกันอ่ะน้องออฟทำไมพี่ถึงเคลมไม่ได้ อ่ะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าลูกค้ามีประกันสุขภาพหรือว่าประกันอุบัติเหตุ
อืมอืม
แน่นอนว่าวันนี้ถ้าลูกค้ามีแค่ PA ประกันอุบัติเหตุมันเคลมไม่ได้อยู่แล้วครับผมชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า PA ประกันอุบัติเหตุแต่ถ้าวันหนึ่งลูกค้ามีเลือดอ่ะแน่นอนครับผมเคลมได้
ใช่ อืม เคลมได้ใช่ไหมอีกเคสหนึ่งที่พี่เจอมา
อืมยังไงครับ
คุณพ่อเสียชีวิตป่วยตายแต่คุณพ่อมีประกันอุบัติเหตุซึ่งในตัวกรมธรรม์อุบัติเหตุก็บอกว่าเสียชีวิต ก็ได้เหมือนกัน อา
อ๋ออันนี้แหละครับพี่หน่องคือเหตุผลที่สำคัญว่าทำไมลูกค้าจะต้องมีตัวแทน
อืม
อย่าลืมนะครับซื้อประกันสำคัญที่ตัวแทนเพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาเนี่ยถ้ามีตัวแทนที่เราสามารถติดต่อได้อะครับผมติดต่อไปเถอะทักไปเถอะเขาก็จะบอกเองเดี๋ยวเขาจะเข้าไปดูในกรมธรรม์ให้เขาก็จะชี้แจงหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอะไรที่เคลมได้บ้างเสียชีวิตได้ไหมหรือว่าตัวนี้ได้อะไรบ้างได้แค่ชดเชยอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะตัวแทนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะจำเป็นเลยอะครับผมติดต่อตัวแทนเลยแต่ประเด็นก็คือว่ากรณีที่ลูกค้าถ้าเกิดว่าไม่มีตัวแทนเลยเนี่ยอย่างเดียวที่จะสามารถเช็คได้ก็คือโทรเข้าบริษัทประกันที่เราซื้อเขาก็เลยชอบพูดกันว่าอย่าบอกว่าเขาเลยขนาดคุณหมอยังพูดเลยครับว่าซื้อประกันสำคัญที่ตัวแทนเพราะฉะนั้นมีตัวแทนไว้เราก็อุ่นใจละแน่นอนครับพี่หน่องว่าลูกค้าเนี่ยมันไม่มีใครหรอกที่จะมาจำได้ว่าเอ๊ะวันนี้ฉันซื้อประกันกับน้องออฟ ซื้อประกันกับพี่หน่องไปสามเล่มฉันมีอะไรบ้างไม่มีใครจำได้อันนี้คือสิทธิ์ที่ลูกค้าจะต้องได้อีกอย่างหนึ่งครับ
อืม อา
ลูกค้าบางคนอ่ะเขาซื้อประกันอ่ะ ซื้อแค่สะสมทรัพย์ปีถัดมาบริษัทอาจจะมีข้อเสนอ ข้อเสนออะไรอ่ะสัญญาเพิ่มเติมให้ลูกค้ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ได้ค่าชดเชยทุน
อืม
100,000 200,000อ่ะก็ว่ากันไปกรณีที่นอนโรงพยาบาลด้วยอุบัติเหตุมันจะได้ชดเชยจะมีบอกว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ตามตารางของกรมธรรม์ใช่ไหมครับเนี่ยลูกค้าบางคนอ่ะซื้อสะสมทรัพย์อ่ะเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำเวลาที่เขาเกิดอุบัติเหตุเขาก็คิดว่าเขามีแค่ประกันสะสมทรัพย์แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เขาเกิดอุบัติเหตุอ่ะไม่ว่าจะเป็นมีดปาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยมันจะเป็นค่าชดเชยที่เป็นสิทธิ์ที่ลูกค้าที่จะต้องได้ก็เลยต้องย้อนกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าตัวแทนอ่ะจะสามารถจะตอบได้หรือถ้าลูกค้าไม่มีตัวแทนอ่ะสิ่งเดียวที่จะตอบได้ก็คือ
อืม
call center ของบริษัท
อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งเราจะเห็นบ่อยๆใช่ไหมในตัวประกันสุขภาพที่บอกว่าอุบัติเหตุ24ชั่วโมง
อืม
อันเนี้ยลูกค้าสงสัยมาก อันนี้มันคืออะไรคะเออ
นี่คืออะไรอะครับพี่หน่อง
อันนี้ก็คืออุบัติเหตุ 24 ชั่วโมงค่ะที่อยู่ในตัวกรมธรรม์สุขภาพเนาะเวลาเราเกิดอุบัติเหตุอย่างที่บอกอะนะแล้วสามารถใช้ได้ไม่เกิน
อือหือ
24 ชั่วโมง สมมุติว่าเราวันเนี้ยเราเข้าไปรักษาด้วยเราอาจจะหกล้ม
อือหือ
หัวแตก
อือหือ
โอเคแล้วเราก็อาจจะต้องเย็บแผล
อือหือ
เรามี วงเงินในกรมธรรม์อยู่สมมติว่ามีเงินอยู่10,000 บาท
อือหือ
ในวันนั้นน่ะเราก็สามารถที่จะรักษาพยาบาลได้ในวงเงินนั้น10,000 บาท
แต่ว่าห้ามเกิน10,000 บาท
ห้ามเกิน10,000 บาทแล้วสมมุติว่าวันที่สองคือมันเกิน24 ชั่วโมงแล้วไงแต่มันเย็บแล้วอะเราต้องล้างแผลถูกปะ
อืม อืม
อันเนี้ยคือไม่สามารถใช้ได้แล้วนะคะ
เพราะว่า
มันคือ ฉุกเฉิน24 ชั่วโมง
อ่าถูกต้องครับผมแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีแหละประกันสุขภาพเขาก็จะมีส่วนนี้มาให้กรณีที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าสามารถที่จะใช้ได้หนึ่งครั้งภายใน24ชั่วโมงเหมือนที่พี่หน่องบอกเมื่อกี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าจะอยากกลับไปล้างแผลไม่ได้แล้วลูกค้าอยากจะกลับไป
อ่า อืม
ฉีดวัคซีนสมมุติว่าหมากัดอันนี้เคยพูดบ่อยๆหมากัดอะครับผมมันต้องฉีดวัคซีน3เข็ม5เข็มอะไรก็ว่ากันไปพวกเนี้ย ถ้าอยู่ในประกันสุขภาพอ่ะมันจะไม่ได้แล้วมันจะได้แค่ครั้งเดียวคือ24ชั่วโมงเหมือนที่พี่หน่องบอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้การรักษาแบบต่อเนื่องแน่นอนว่าจะต้องกลับไปคุยกับตัวแทนละเห็นไหมพูดถึงตัวแทนอีกแล้วว่ามีประกันอุบัติเหตุไหมที่สามารถกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถรักษาจนหายได้แต่ว่าห้ามเกินวงเงินอ่ะอันเนี้ยครับผมสามารถปรึกษาตัวแทนได้เหมือนกัน
อืม ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของประกันอุบัติเหตุเด็กนะอันนี้กับเจอกับตัวเองเลย
อือหือ
อือฮึผู้ปกครองอ่ะเขาก็ถามเราว่า น้อง ไปออกค่ายกับโรงเรียน
อือหือ
แล้วกลับมาป่วย เขาสามารถใช้ประกันอุบัติเหตุของโรงเรียนได้ไหม
ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าป่วยแต่ว่าไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ใช่ซึ่งอันเนี้ยเราก็พยายามอธิบายเขาอะนะว่ามันใช้ไม่ได้ค่ะคุณแม่เพราะว่าเด็กป่วยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจากการไปเข้าค่ายหรือไปทัศนศึกษากับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า แต่ว่าถ้ามีเลือดคือ
ถ้ามีเลือดก็คือเคลมได้
อ่านั่นไงครับผมและอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆเลยอันนี้คือลูกค้าออฟเลยคือเขาซื้อประกันให้ลูกครับผมที่ไปสะสมทรัพย์แต่ทีเนี้ยเผอิญว่าเราไม่ได้โทษลูกค้านะครับที่ลูกค้าไม่รู้ก็ย้อนมาอีกแหละว่าลูกค้าจำเป็นที่จะต้องมีตัวแทนไว้ที่เพื่อที่จะเอาไว้ปรึกษาว่าประกันแบบเนี้ยมันมีผลประโยชน์อะไรบ้าง
อืม อืม
ลูกค้าซื้อประกันสะสมทรัพย์ให้ลูกทีเนี้ยสามีอ่ะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงต้องอยู่ ICU หลายวันค่ารักษามันแพง เขาก็ไลน์มาถามโทรมาถามว่าเออออฟเนี่ยเออ ประกันที่ทำให้ลูกอ่ะมันใช้ส่วนลดอะไรให้สามีได้บ้าง <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าลูกค้าเขาก็ไม่รู้แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องส่วนลดนะครับผมอีกนิดนึงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆอ่ะ70-80%แล้วแหละเขาจะมี contact ให้ตัวแทนนะครับผมไว้เป็น member กรณีที่เราส่งลูกค้าไปบ่อยๆกรณีที่ถ้าเกิดว่าลูกค้านอนโรงพยาบาลตัวแทนติดต่อเข้าไป ครับผมลูกค้าก็จะได้ส่วนลด ส่วนต่างค่าห้องค่ายาค่าหมอส่วนต่างพวกเนี้ยที่ลูกค้าส่วนเกินที่มาครับผมก็ไม่ต้องจ่ายอันเนี้ยก็อย่าลืมติดต่อตัวแทน ถึงบอกว่าตัวแทนนะครับผมบางทีมันก็มีความจำเป็นนะแทนที่ลูกค้ากรณีที่นอนโรงพยาบาลครั้งหนึ่งต้องจ่ายส่วนต่างเกือบหมื่นลูกค้าออฟบางคนน่ะออฟส่งเข้าโรงพยาบาลที่มี contact ตัวแทนน่ะบางคนไม่ต้องจ่ายส่วนต่างเลยลูกค้า happy มากมีค่อนข้างที่จะมีหลายเคส ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่จะมี member ให้ตัวแทนแบบนี้ ก็ต้องย้อนมาอีกนิดนึงว่าอันเนี้ยครับผมตัวแทนก็จำเป็นเหมือนกันนะอย่าบอกว่าไม่จำเป็น
ใช่ ใช่แล้วอย่างที่ออฟพูดว่านอกจากความสุขสบายแล้วกรมธรรม์บางกรมธรรม์ที่เป็นประกันสุขภาพ
อือหือ
ก็ยังมีส่วนสิทธิประโยชน์เนาะให้กับลูกค้าด้วยเวลาลูกค้าออกกำลังกายหรือดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า
อ๋ออันนี้เราจะมาเข้าถึงหัวข้อที่สองแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ใช่ค่ะหัวข้อที่สองของเรา
ต้องบอกอย่างนี้ครับพี่หน่องต้องบอกว่าสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้จากการซื้อประกันสุขภาพอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับพี่หน่อง
ในเรื่องของ Vitality ถ้าเป็นของ AIA นะ
อ๋อครับผมมันมีประโยชน์ยังไง
อ่า ตัว Vitality เนี่ยมันจะเขาเรียกช่วยลดค่าเบี้ยให้กับลูกค้าได้อ่า
อ๋อกรณีที่ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำตามแผนที่บริษัทเขาจัดมา
ทำ ใช่ อ่า
เขาถึงเรียกว่าประกันสำหรับคนรักสุขภาพ
ใช่ใช่
ออฟจะบอกว่าจริงๆอ่ะส่วนลดจาก AIA Vitality อ่ะตามโปรแกรมที่บริษัทให้ลูกค้าทำอ่ะ
อืม
ออฟว่าดีนะ
อืม
พี่หน่องรู้ใช่ไหมครับผมว่าเบี้ยประกันสุขภาพอ่ะทุกอายุเลขหนึ่งกับเลขหกหลัง 41
อืม
46 51 56เบี้ยมันจะขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเบี้ยจะขึ้น
อ่า พวกเนี้ยกรณีที่เราทำอ่ะ เบี้ยปีต่อครับผมมันจะถูกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่ถ้าลูกค้าทำ Vitality ตามแผนที่บริษัทจัดทำขึ้นมาครับผม1
อืม
2 3 4 5 6 7พวกเนี้ยเบี้ยที่เพิ่มขึ้นพวกเนี้ยมันจะเอามา ส่วนลดของ Vitality อ่ะก็เท่ากับว่ามาหักลบกลบหนี้กันก็เท่ากับว่าเผลอๆอ่ะเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็นอกจากตัว Vitality ของบริษัท AIA เนาะมันก็ยังมีตัว
อืม
ที่เป็นกรมธรรม์สำหรับสุขภาพอะไรเงี้ยของบริษัทอื่นๆอีกให้เราเลือกค่ะอืม
อันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าควรจะได้รู้ครับผม
อืมต่อไปก็ เอาละเรื่องอุบัติเหตุไปแล้วใช่ไหม
อือหือ
เรื่องสิทธิประโยชน์ไปแล้ว
อือหือ
สิทธิประโยชน์อีกข้อนะคะที่เราได้จากตัวกรมธรรม์เนาะก็จะเป็นเรื่องของค่าตอบแทนหรือผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยที่เราได้รับจากตัวกรมธรรม์อันเนี้ยเราไม่ต้องเสียภาษีนะน้องออฟ
อืม ใช่
อืม
ลูกค้าที่สำนักงานนะครับผมเสียชีวิตนะเงินประกันออกมานะครับทุนประกันไม่ต้องเสียภาษีสักบาทแต่พี่หน่องรู้ไหมครับว่ากรณีที่ลูกค้าซื้อตราสารทุนตราสารหนี้นี่โน่นนั่นพวกเนี้ยมันต้องเสียภาษีนะเงินปันผลน่ะ
อืมใช่อันนี้คือถูกต้องเลย
แต่ว่าถ้าอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการลงทุนต้องไปที่ไหนนะ
รายการ Money Story ของเราค่ะ
ใช่ครับรายการนั้นก็จะเชี่ยวชาญเรื่องการลงทุนครับ
ค่ะ
อย่าลืมไปฟังกันนะครับ
ค่ะ
ครับหัวข้อต่อไปนะครับผมสิทธิประโยชน์ในหลักประกันในเล่มประกันนะครับกรณีที่ลูกค้าซื้อประกันชีวิต อย่าลืมนะครับประกันอ่ะมีประโยชน์มากมายแต่ว่าต้องศึกษาหาข้อมูลในกรมธรรม์ด้วย มีเคสด้วยลูกค้าบางคนอ่ะเขามีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม
แต่พอดีว่าเขาทำประกันมาแล้วแหละนานพอสมควรประมาณ7-8 ปีพี่หน่องรู้ไหมว่าในกรมธรรม์อ่ะมันมีมูลค่า
อันนี้ทราบค่ะ
อ่านั่นแหละครับผมลูกค้าสามารถหยิบยืมต้องบอกว่าหยิบยืมแหละแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่หรอกแต่กรณีที่ลูกค้าบางคนมันจำเป็นจริงๆมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินแบบเร่งด่วน
อืม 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 อืม
พวกเนี้ยกรณีที่ไม่ได้ทำประกันสุขภาพไว้แต่มีแค่สะสมทรัพย์สามารถกู้ออกมาใช้ได้แต่
อืม
คล้ายๆกับธนาคารนั่นแหละเราก็จะชอบบอกว่ากู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็รีบคืนบริษัทเขาไปซะ
อืม
แต่ข้อดีของประกันมันก็อย่างเงี้ยครับผมกรณีที่ถ้าลูกค้ากู้ออกมาประกันสุขภาพอ่ะถ้าเราทำไปนานๆหน่อยมันก็จะมีมูลค่าเหมือนกันเขาก็จะมี limit ไว้อยู่ว่าต้องกู้เท่านี้นะ
อืม
ห้ามกู้มากกว่านี้ประกันสุขภาพก็ยังทำงานอยู่ลูกค้าก็ยังสามารถที่จะเคลมได้ปกติ
อืมใช่ อันนี้คือสำคัญมากต้องบอกว่าเราไม่ค่อยได้แนะนำลูกค้าให้กู้ออกมานอกจากลูกค้าจะแบบอย่างที่น้องออฟพูดช็อตหรือเดือดร้อนจริงๆนะเราถึงจะแนะนำข้อนี้นะคะที่สำคัญนะคะถ้าสมมุติว่าลูกค้า
อืม อืม
อยากจะกู้ตรงนี้ออกมาจริงๆนะคะรบกวนติดต่อตัวแทนด้วยนะคะหาความรู้แล้วก็ติดต่อตัวแทนให้ตัวแทนดูแลให้ดีกว่า
อย่าลืมศึกษาหาความรู้ข้อมูลในกรมธรรม์หรือว่าปรึกษาตัวแทนก่อนก็ได้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะถ้าพูดถึงตัว สิทธิประโยชน์ที่เราพูดมาเนาะบางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ มีอะไรไหม ที่เป็นแบบว่าวิธีการเลือกกรมธรรม์ให้เหมาะสมกับเรา อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะทริคเล็กๆน้อยๆนะ
อืม
อันดับแรกเลยอะค่ะ เราต้องหาก่อนว่าเราต้องการกรมธรรม์แบบไหน
อืม
ที่จะมาคุ้มครองเรา อันดับที่2ก็ต้องดูด้วยว่าเราพอไหวค่าเบี้ยที่เท่าไหร่ ต่อปีหรือบางคนอาจจะเฉลี่ยเป็นต่อเดือนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือข้อ3ก็คือในเรื่องของ ตอนนี้แผนประกันอ่ะมันมีเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง
อือหือ
แล้วมันมีหลายบริษัทเราก็ต้องรู้จักเปรียบเทียบ ให้ได้กรมธรรม์ที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับเรา
อือหือ
แล้วก็ข้อ4สำคัญเลยนะคะอันเนี้ย เราต้องศึกษาเงื่อนไขในกรมธรรม์ก่อนซื้อ สุดท้าย เขาบอกว่าอย่าลืมดูเรื่องภาษี
สุดท้ายครับมีข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัทด้วยครับผมเรื่องการแจ้งปิดการขายประกันสุขภาพเด็ก อันเนี้ยไปติดตามกันดูนะครับผมหรือไม่ก็ติดต่อตัวแทนว่าแบบประกันแบบไหนสำหรับเด็ก เห็นบอกว่าเด็กที่ตั้งแต่แรกเกิด15วันถึงอายุ10ปีบริษัทจะมีการปิดแบบประกันไปแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เริ่ม เพราะว่าอะไรอ่ะ
เคลมเยอะ
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็จะเริ่มทยอยปิดเนาะบางแผน
บางแบบ
บางแบบหรือบางแผนออกไปอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าวันสุดท้ายถึง 16 ตุลาเดือนหน้า หลังจาก 16 ตุลาก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าแบบประกันจะเป็นแบบไหนครับ ทีนี้เรามาสรุปกันตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ที่เราคุยกันมาครับพี่หน่อง
สรุป ถ้าพูดถึงบทสรุปของตัวแผนประกันนอกจากสิทธิประโยชน์ที่เราพูดมาแล้วเนาะแล้วก็หลักในการเลือกแผนประกันให้ถูกกับเราอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
มันก็จะเป็นในเรื่องของความจำเป็น คือเราพูดกันเกือบทุกเขาเรียกอะไรนะทุก EP เลยอะว่า
ทุก EP
ประกันมันจำเป็นยังไง
อือหือ
มันช่วยคุณในด้านไหนเรื่องอะไรบ้าง
มีประโยชน์อะไร
ใช่อย่างหลักๆเลยก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายแหละ
อืม
ถูกปะทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลมันสูงมากเราต้องใช้คำว่าสูงมากนะไม่ใช่ค่อนข้างสูงมันสูงมากเลยเดียวแหละแค่ คุณเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งอ่ะบางครั้งรักษาหลักแสน
อือหือ
บางครั้งอาจจะเกินด้วยซ้ำถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับกระดูกหรืออะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะผ่าตัดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะขึ้นไปถึง200,000หรือ300,000ได้อะไรเงี้ยเราถึงคุยกันทุกครั้งเลยว่าประกันมันจำเป็นนะคะอย่างเงี้ยแต่อย่าคิดว่าประกันอ่ะมันจำเป็นเฉพาะเวลาเราเกิดเหตุนะถ้าไม่เกิดเหตุก็ไม่จำเป็นอย่าให้คิดแบบนั้นนะอยากให้คิดว่าประกันจำเป็นทุก
ผ่าตัด
เวลาทุกสถานที่
อีกหัวข้อหนึ่งครับ กู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็รีบคืนเราจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเยอะ ถูกต้องไหมครับผม
อืม อันนี้ถูกต้อง
สิทธิประโยชน์ต่างๆอย่าลืม ติดต่อตัวแทนและมีตัวแทนเขาจะได้ให้คำปรึกษาได้ อย่าลืมนะครับตัวแทนไม่ใช่ผีไม่ต้องวิ่งหนีก็ได้อย่าลืมติดต่อพวกเรามานะครับ
ที่สำคัญนะคะ หากสงสัยอยากปรึกษานะคะ ทักพวกเรามานะ ช่องทางนะคะก็จะมี add ไลน์ TPAN นะคะ Facebook TPAN แล้วก็ YouTube TPAN นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ น้องออฟกับพี่หน่องนะคะ กับรายการกลัวทำไมคนขายประกันค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ